โอเคเราไปเล่นกันอด
It was a nightmare to be stuck on the island. But also a good dream too, kinda. You know, with her.
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
โอเค เราไป อู่เรือ
I don't know where we are.
เราไปหาอู่เรือกันเถอะ
Here, Kelly, I promise!
เนี่ย
เขาจะรอดนะครับ เหมือนไม่เป็นอะไรเลยแถมมีเหลืออยู่ด้วยหรือแม้กระทั่งกระโดดลงมาจากเทือกเขามอฟเฟียนะครับซึ่งเป็นจุดที่สูงที่สุดในเกมนี้ ยากนิดนึงเพราะว่าเป็นทางที่เป็นขั้นนะครับมันกระโดดแบบตรงๆไม่ได้ อาจจะต้องขับรถหรือว่าขี่มอเตอร์ไซค์นะฮะตกลงมายังไงก็รอดนะครับเรียกว่าแข็งแกร่งมากแต่ถ้าเกิด PK นะครับ
เออ
I don't know where we are,
But I'll get us out of here, Kelly.
อย่างน้อยก็ต้อง นี่คือแผนของผม เวลาเล่นก็จะทำอย่างนี้เพื่อทำให้ตัวเองตายเร็ว
ผู้ที่กินเข้าไปก็คือมอลลี่ผู้ที่กินจะสามารถผลักวัตถุอะไรก็ได้ เช่น สามารถทำผิวให้อ่อนนุ่ม อยากที่จะลอง แค่ใส่ จะเป็นท่าโจมตีที่รุนแรงได้ครับ นอกจากจะใช้ประโยชน์ในการต่อสู้ได้แล้ว ยังสามารถดัดดินหรือชั้นกำแพงให้เกิดเป็นโพรงสามารถที่
อยู่ไหนวะ
Double kill.
คุณจะสร้างมันออกมายังไงตัวผมสร้างออกมาเป็นแบบนี้อย่างแรกก็สร้างจุดให้พอกับสีขาวในด้านล่างและแทนที่จะสร้างเป็นซูชิผมก็เลยที่จะสร้างตามไอเดียของผมซึ่งก็คือใช้เป็นเศษซูชิที่จะใส่ผง พร้อมกับมือขวาที่ถือมีดและมือซ้ายถือว่าตะหลิวทางขาดไปไม่ได้ก็คือเคาน์เตอร์ที่มีซูชิวางอยู่และตอนนี้ซูชิของเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วซึ่งก็เป็นหนึ่งในรอยยิ้มที่ผมชอบนะแต่ว่า อย่างโดดจะสร้างซูชิภาย5 นาทีคุณจะสร้างมันออกมาเป็นยังไงส่วนผมสร้างออกมาเป็นแบบนี้อย่างแรกก็สร้างจุดที่ใช้บล็อกสีขาวและดาดฟ้าและแทนที่จะสร้างเป็น
เอิม
ผมก็เลยที่จะสร้างตามไอเดียของผมก็คือใช้โอมากาเสะซูชิ
มันอยู่ไหน
พร้อมกับมือขวา
พวกเรา
ทางขาดไปไม่ได้ก็คือเคาน์เตอร์ที่
เรา
พร้อมเสิร์ฟแล้วซึ่งก็เป็นหนึ่งในรอยยิ้มที่ผมชอบ อย่างโดดจะสร้างซูชิภาย5 นาทีคุณจะสร้างมันออกมาเป็นยังไงส่วนผมสร้างออกมาเป็นแบบนี้อย่างแรกก็สร้างจุดที่ใช้บล็อกสีขาวและดาด
ไม่ค่อยมีอ่ะ เดี๋ยวขับรถหาคนแล้วกัน เอ้ยตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น ตรงนู้น ตรงนู้นกล่องตรงนู้นกล่อง
Triple kill.
บอทน่าจะเป็นบอทละมั้ง โอ้โหโอ้โห
Quadra kill.
บอทปะ น่าจะเป็นบอท
Dominating.
ขอจบคลิปไว้